การเข้าใช้โปรแกรมประเมินผลการปฏิบัติงานของกำลังพลตามแนวคิดสมรรถนะกองทัพอากาศ โปรแกรมนี้ถูกออกแบบให้ใช้บนเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้น การใช้งานให้ผู้ใช้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วกรอก URL ดังปรากฏบนหน้าจอ ในหน้าแรกจะมีกำหนดระยะเวลาในการใช้งานโปรแกรมซึ่งประกอบด้วย 1. บันทึกคำรับรองรายบุคคล 2. บันทึกผลการปฏิบัติงาน 3. ประเมินผลการปฏิบัติงานและสมรรถนะกำลังพล 4. ให้ความเห็นชอบผลการปฏิบัติงานและสมรรถนะกำลังพล ก่อนเข้าบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงานและทำการประเมิน จะต้องทำการล็อกอินโดยใช้อีเมลและรหัสผ่านเดียวกับอีเมลกองทัพอากาศ หากผู้ใช้มีปัญหาในการล็อกอิน สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้จากเจ้าหน้าที่กำลังพลในหน่วยงานของท่าน เมื่อท่านล็อกอินเข้าสู่โปรแกรมแล้ว ท่านจะเห็นชื่อและตำแหน่งของท่าน ท่านสามารถดูสมรรถนะตามตำแหน่ง ชั้นยศ และสายวิทยาการของท่าน โดยคลิกที่รูปดาวซึ่งแสดงสมรรถนะหลัก สมรรถนะการบริหารจัดการ และสมรรถนะหน้าที่ตามลำดับ ท่านสามารถกรอกข้อมูลการปฏิบัติงานในหน้าที่และงานอื่น ๆ รวมทั้งประเมินงานในหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชาและงานอื่น ๆ ท่านสามารถดูวิดีโอวิธีใช้งานโปรแกรมได้โดยการคลิกปุ่ม Help ท่านสามารถดูคำถามและคำตอบที่พบได้บ่อยๆ โดยการคลิกปุ่ม FAQ ท่านสามารถออกจากโปรแกรมได้โดยคลิกที่ปุ่ม Log Out